สนับสนุนโดยธนาคารออมสิน สนับสนุนโดยปลากระป๋องสามแจ๋ว เช้าวันเสาร์แล้วได้เวลามาตามรอยความอร่อยกับเปรี้ยวปากกันค่ะวันนี้ขอบอกเลยว่ารังสิตมันร้าย ขอชวนมาเปิดลายแทงเก่าแต่เก๋าร้านตำนานย่านรังสิตกับ2ร้านตำนานที่ยังฮิตมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วชวนคอกาแฟไปคาเฟ่น้องใหม่สไตล์ loft สุดเท่ตามเต๋อจอยไปเที่ยวกันเลยค่ะ
เร็ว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 สิโอ้คุณช้านี่ผมจะต้องคุณต้องเป็นภาระผมตลอดเลย
ภาระอะไรคุณใจเย็นก่อนรู้ว่าอยากกินรู้ว่าคิวยาวแต่ทักทายคุณผู้ชมก่อนค่ะ
อะไรฮะ อ่ะสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ เปรี้ยวปากมาแล
บเปรี้ยวปากมาแล้้วที่เห็นผมแบบโอ้โหรีบขนาดนี้ครับเพราะวันนี้ครับรังสิตมันร้ายเราจะชวนมาครับที่ร้านเก่าแต่เก๋าร้านตำนานย่านรังสิตและร้านแรกวันนี้คือถ้ามันช้าเนี่ยคิวคือยาวมาก
ว เว้ย ค่ะ โอ้โหคุณพูดแบบนี้รู้เลยว่าร้านไหน
ร้านอะไรฮะ
ก็คือร้านไก่ผัดใบมะม่วงหิมพานต์ 43 ปีในตำนานเพราะถ้าเกิดว่ามารังสิตไม่มาโหงวโภชนาถือว่ามาไม่ถึง
ผมเนี่ยแฟนคลับเลย
จริงมันดีมาก
เป็นแฟนคลับขนาดนี้รู้หรือเปล่าเขาย้ายร้านแล้วจ้า
นี่จะบอกว่ารู้จักผมน้อยไปครับนี่ผมเต๋อ ฉันทวิชช์ตรฤทธิ์ติดชึ่ง
ยังไง
ผมไปรู้ wongnai มาด้วย
ว่า
ว่าร้านใหม่ของเขาเนี่ย2คูหา4ชั้นติดแอร์นั่งสบายที่สำคัญมีลิฟต์ด้วยไว้ส่งอาหารแต่ละชั้นปั๊บปั๊บ
เฮ้ยไม่ธรรมดา
นี่ wongnai
โอ้โห wongnai จริงๆต้องบอกว่าร้านเขานะคะสมกับเป็นร้านในตำนานตัวตึงของแท้
สุดๆครับ ของอะไรนะ
ของแท้ได้ปะ
ได้รีบไปรีบไปเดี๋ยวคิวมันยาวคุณจอยร้านโง
ไปปะ เดี๋ยวเรียกแท็กซี่เลยไหมล่ะ
คุณมันมีคนอยู่เนี่ยเขาเนี่ยเห็นไหมคุณเอ๊ะ
ไปทางไหนล่ะ
มาทางนี้ก่อน
ถ้าหนูมาคือหนูต้องมากินที่นี่ตลอด หนูจะสั่งไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ ที่นี่อร่อยจริงค่ะ ควรค่าแก่การมากินจริงๆค่ะ
เพื่อนแนะนำมาว่าแบบอุ๊ยดีมากก็เลยว่าโอเควันเกิดแล้วก็เลยมากินต้มบ๊วยแล้วก็กินผัดหอยลายน่าจะซ้ำค่ะเพราะว่าอยากกินอีกลองมากินดูค่ะอร่อยมาก
ยำปลาสลิดมากับที่บ้านตั้งแต่แบบยังอยู่ประถมอะไรอย่างเงี้ยแหละครับมากับกงแล้วกงยังอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นตำนาน
เมนูเด็ดก็คือไก่ผัดเม็ดมะม่วงอร่อยที่สุดเลยครับ รสชาติที่นี่โอเคครับ หวานกรอบกลมกล่อมครับ
โอ้โหนี่คือมีลิฟต์ด้วยครับล้ำมาก โอ้ยตายแล้วที่โต๊ะเลยดีกว่าครับเพราะป่านนี้คุณจอยน่าจะซัดหมดแล้วมันมีมานี่เลยครับคุณจอยเขารอทานพร้อมกับผมอยู่นี่ไงอ้าว
ได้ครับ
โอ้โห
สวัสดีคุณบานะคะเพิ่งเจอกันอ่ะไก่ผัดเป็นมะม่วงหิมพานต์ในตำนาน
เอาเนี่ยทักทายโอ้โหนี่ ครับอันนี้คือถ้ามาที่นี่นี่คือต้องสั่งเมนูนี้เลยเพราะเมนูนี้คือแบบทีเด็ด
ใช่ครับผม
เออ คือจะบอกว่าจอยนะคะคือแบบว่าชอบทานร้านโหงวโภชนามากนี่มาครั้งที่3แล้วนะกับเปรี้ยวปากมาครั้งที่แล้วจำได้ว่าอยู่ริมถนนตรงนี้
ครับ ครับ ฮะ อืม
ใช่ครับผม
คือตอนนี้แบบเป็นตึกสวยงามเลยอันนี้อยู่ในตึกนี้มานานแค่ไหนเหรอคะ
อืม
ก็ตอนนี้ครบประมาณ1ปีพอดีครับประมาณ1ปีพอดีเลย
1 ปี
ใช่ครับผม
ปีหนึ่งมาถึงเมนูที่เราต้องทานอันนี้ครับอันนี้คือเมนูแบบเด่นและดังและเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยไก่ผัดเม็ดมะม่วงนั่นเอง
จริง
ครับผมใช่ครับ
เออเคยนับเล่นๆไหมอะว่าวันหนึ่งอะเราขายได้ประมาณกี่จานเพราะทุกโต๊ะสั่งนะ
โอ้โห ลองไหม ลองถามเล่นๆเล่นๆ
สังเกตได้เลย
ครับผมถ้าเกิดว่าพีคจริงๆผมคิดว่า300ถึง400จานต้องมีเลยครับ
เออ โอ
โอ้โห
้
นี่แล้วสูตรทีเด็ดของไก่เนี่ยครับมันคือแบบไฮไลท์ที่คนชอบนี่คิดว่าเป็นเพราะอะไร
อืม อืม
ก็เป็นที่ว่าเราทำใหม่ทุกจานครับหมายถึงว่าพอออเดอร์เข้ามาเราค่อยทอดไก่พอทอดเสร็จปุ๊บเราก็ผัดเลย
อืม
โอ้โหอาหารจัดเต็มมากเหมือนแบบไม่ได้มาสองคนนะ
ครับผม
อืม
แน่นโต๊ะมากโอ้โหคุณบาสดูแลดีมาก
ครับผมครับ
วันนี้นะครับทางรายการของเรามีของมามอบให้กับคุณบาสด้วยนะครับวันนี้นะครับทางรายการของเรานะครับก็มี
ครับผม
gift set ปลากระป๋องสามแจ่วนะครับปลาซาดีนตัวใหญ่เนื้อแน่นซอสมะเขือเทศเข้มข้นนะครับมอบให้กับทางร้านเพื่อสร้างสรรค์เมนูอร่อยๆให้กับพวกเราด้วยครับ
ครับผม
อืม
นี่รับไปเลยครับคุณบา
ขอบคุณนะค
ขอบคุณมาก
สขอบคุณคุณ
ะ
ครับขอบคุณครับผม
บาสมากครับ
ให้คุณบาสฝากร้านคุณผู้ชมหน่อยค่ะว่าตอนนี้ร้านเราอยู่ที่ไหนเปิดปิดกี่โมงคะ
ฝากร้านเลย
ก็โหงวโภชนานะครับตอนนี้เราย้ายมาเยื้องๆร้านเก่าประมาณ20เมตรครับอยู่ซอยเดิมเลยครับพหลโยธิน135หรือว่าหลังธนาคารกสิกรตลาดรังสิตครับแล้วก็เวลาเปิดปิดตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นบ่าย
ครับ
2 ครึ่งครับแล้วก็ปิดประมาณ5ทุ่มครับครัวปิด4ทุ่มครึ่งครับผม
โอ้โหแวะมาไม่ผิดหวังแน่นอนอร่อยจริง
อร่อยสุดๆ confirm ค่ะ
โอ้โห
ครับ
ขอบคุณครับ
ก็เดี๋ยวผมขอแวะไปที่ครัวก่อนนะครับตอนนี้ลูกค้าเริ่มเข้าแล้ว
อ๋อได้
ได้เลย
ครับผม
เลยครับได้เลยครับ
ค่ะ ดีมากเลยอ่ะ
อันนี้ต้องมาเริ่มที่เมนูไฮไลท์ของเขาก่อนเลยนะครับที่ขายได้สูงสุดนี่300จาน
อืม
นั่นคือไก่ผัดเม็ดมะม่วงนั่นเอง
อืม
คือไก่เนี่ยครับเขาน่าจะเป็นชุบแป้งนะครับตรงนั้นมันจะมีความแบบเหมือนกรอบแบบกำลังดีมากและที่สำคัญคือตัวซอสเขาครับมันจะมีความแบบ texture เป็นคาราเมลเลย
อืมจริง
แล้วมันจะโอ้โหแล้วรสชาติมันแบบปรุงมาแบบกำลังดีมากๆเลยแล้วทานกับข้าวไปคือ
เนาะ
มันฟินไม่รู้จะฟินยังไงอ่ะเมื่อกี้ผมขึ้นสวรรค์ไปแล้วกลับลงมาเนี่ย
จริง โอ้โหคุณไม่น่าได้ขึ้นสวรรค์เนาะ
กลับลงมาทานอย่างอื่นต่อ คุณแรงมากคุณแรงมาก
<laughs> อีกหนึ่งเมนูที่ชอบมากหมูต้มบ๊วยอ่ะคุณ
อร่อยมาก ครับ ยังไงฮะ
คือมันซดคล่องคอเลยนะแสดงว่าคล่องคอจริงๆเลยค่ะเขามีความเปรี้ยวของแบบบ๊วยแล้วเขาเหมือนมีหอมน้ำมันงานิดๆอ่ะแล้วหมูสับอะไรกำลังดีคืออร่อยมากคือซดแล้วแบบสดชื่นอ่ะ
ครับ อืม โอ้ยเหรอโอ้ โหตายละ ตายละมาผมยำปลาสลิดแล้วกันนะ
อืม อืม
คือมันจะมีความแบบเหมือนแบบความเปรี้ยวความเผ็ดความหวานมันแบบ ตัวยำนี่เขาแบบโอ้โหใช่เลยรสชาติมันใช่แล้วมันสดชื่นมากนะมันเป็นแบบ
อืม อืม
รสชาติเผ็ดแต่สดชื่นอ่ะทานแล้วมัน
อืม
fresh อะครับเมนูสุดที่รัก
โอ้โห
ของผมหอยลายผัดพริกเผาครับคือเขาตัวใหญ่มากนะไม่ใช่ว่าจะเป็นหอยแบบตัวเล็กๆนะนี่คือแบบใหญ่เลยคือหอยเนี่ยมันไม่เละเลยมันนุ่มๆหนึบๆแล้วก็คือแบบน้ำพริกเผาหอมมากคือแบบโอ้โหเขาปรุงรสดีมากคุณจอย
อืม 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 ค่ะ หุยคุณ
ผัดมาอร่อยแน่คุณเอ้ยตายละ
กระเพาะปลาผัดแห้งดีมากเขาเหมือนใช้กระเพาะปลาแท้ค่ะแล้วผัดอะแบบรสชาติแบบดีอะ
ฮะ อืม
คือรสชาติอร่อยมากมาคุณคะเมนูที่แบบ
ครับ
น่าทานสุดๆมากๆเลยอะ
ทีเด็ดใช่ไหมนี่
ปลากระป๋องผัดฉ่าคือเมนูน้องใหม่อะ
เขา สร้างสรรค์เมนูวันนี้พิเศษเพื่อรายการเราเนี่ยนะเป็นเมนูที่ผมแอบไปถามคุณบาสมาครับวิธีการทำของเขาเนี่ยโอ้โหแบบเจ๋งมากคือเขาจะผัดพริกนะครับแล้วก็พริกไทยอ่อนนะครับกระเทียมกระชายให้เข้ากันผัดจนมันหอมก่อน
อืม อืม
จากนั้นเนี่ยเขาจะใส่เนื้อแล้วก็ซอสมะเขือเทศจากปลากระป๋องสามแจ่วลงไป
อืม
ผัดจนเข้ากันจนมันหอมเลยครับแล้วก็ตบท้ายด้วยใบกะเพราเข้าไปโอ้โห นี่เป็น
อืม
เมนูน้องใหม่ของเขาที่เขาทำพิเศษเพื่อรายการเราแต่เขาจะทำเป็นเมนูประจำของเขาด้วยเพราะฉะนั้นก็ตาม้มาทานกันได้เลย
โอ คือจะบอกว่าเขาเอาสมุนไพรนะคะผัดกับซอสมะเขือเทศสามแจ่วเข้มข้นนะ
อืม
แล้วก็คือตักไปตรงไหนเนี่ยก็เจอแต่เนื้อปลาซาดีนเพราะว่าปลาซาดีนเขาตัวใหญ่เนื้อแน่น
อืม อืม อืมคือความพิเศษตรงหอมสมุนไพรเนี่ยมาผสมกับความแบบรสชาติที่แบบเหมือนแบบกลมกล่อมของแบบตัวซอสมะเขือเทศมันเข้ากันได้
เออ ค่ะ เออ ดีมากตามเปรี้ยวปากกินเที่ยวมาเลยนะคะร้านเก่าแต่เก่าในตำนานโหงวโภชนาอร่อยสุดๆ
อื้อหือดีมาก
เปรี้ยวปากรีวิววันนี้เราสองคนกำลังมาตามหาหมี่ไก่ฉีกที่แซ่บเกินต้านที่ร้านหมู
หมูตกครกบอกเลยว่าเป็นหมี่ไก่ฉีกที่มีความเป็นเอกลักษณ์มากๆ
ตกครก
แซ่บนัวแบบไม่ต้องปรุงตามสไตล์หมูตกครกเลย วันนี้เนี่ยบุกที่หน้าร้านแล้ว ไปดูเคล็ดลับความอร่อยกันเลยไหม
พร้อมมากเลยค่ะกิฟไปค่ะ
ไปค่ะ
หมี่ไก่ฉีกสุดแซ่บอร่อยเกินต้านจากร้านหมูตกครกค่ะ เกือบ 20 ปีแล้วค่ะ ก็จะมีหมูตกครก มีตำหมี่หมูกรอบ มีเห็ดทอดน้ำปลา ซึ่งเป็นเมนูที่แบบทุกคนชอบมาก ก่อนหน้านี้จะเป็นส้มตำมาก่อน แต่ว่าลองเอาหมูย่างไปใส่ รสชาติจะกลมกล่อมเราทำให้กลมกล่อมขึ้นกว่าส้มตำช่วงที่อากาศร้อนมากๆค่ะ มีความรู้สึกว่าลูกค้าไม่ค่อยออกมากันเลย จะหาเมนูไหนที่แบบลูกค้าสามารถสั่งไปทานได้โดยที่ไม่ต้องออกมา ก็เลยมาปิ๊งที่ตรงหมี่ไก่ฉีกทำขึ้นมาโดยที่เป็นรสจัดไม่ต้องปรุงเหมือนกัน ตัวอกไก่เนี่ยใครๆก็คิดว่าจะแห้ง แต่ของเรารับรองว่าไม่แห้ง คือรสจัดครบรสเลยค่ะไม่ต้องปรุง ทานเปล่าๆก็ได้ 89 บาทค่ะ ในกล่องก็จะมีเส้นหมี่นะคะโรยด้วยไก่เนื้ออกไก่ชุ่มๆ แล้วก็จะมีผักแหนมไปนิดนึง ก็ทานคู่กับผักจะอร่อยมาก เพราะว่าเป็นผักจะกรอบ แล้วก็จะมีน้ำพริกกากหมู ซึ่งจะกรุบกรอบจะเพิ่มความนัวให้ตัวเส้นหมี่อะค่ะ เมนูนี้ก็คือจะเป็นหมี่ไก่ฉีก by ทิปซึ่งลูกค้าสามารถ search ได้ใน Delivery เลยค่ะหมี่ไก่ฉีก by ทิปหรือว่าจะเข้าไปค้นหาที่ร้านหมูตกครกก็ได้
นี่แหละค่ะที่ตามหาหมี่ไก่ฉีกร้านหมูตกครกหมี่ไก่ฉีกที่ถูกต้องเนี่ยต้องเป็นแบบนี้ค่ะโหแทบจะล้นกล่องเธอ
นี่ค่ะก็คือล้นแล้วค่ะนี่กล่องก็คือล้นแล้วกิฟอุ้ยทุกคนนี่คือคีบลงไปอันแรกคือยังไปไม่ถึงเส้นเลยนะเพราะว่าไก่เยอะมาก
อ๋อ
ไก่ฉ่ำไม่ไหวไก่ฉ่ำมาก
ทั้งเส้นทั้งไก่ทั้งน้ำพริกคือนี่ต้องคำเดียวกันแบบนี้เลย
อื้อหื
ไม่น่าเชื่อว่าอกไก่มันจะนุ่มขนาดนี้
ฉ่ำเนาะ
มาก มันดี
รสคือแบบเลิศกินแล้วคือลอยเลย
ไม่ต้องปรุงของจริง
ของจริง กินแล้วหยุดไม่ได้
จริง
เปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่มค่ะ search ได้ใน Delivery เลยค่ะ มีไก่ฉีก by ทิปหรือว่าจะเข้าไปค้นหาที่ร้านหมูตกครกก็ได้
สนับสนุนโดยน้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์ สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
มาอยู่ตลาดไทปี 2558 25 ธันวาเนี่ยครบ 10 ปี
ใช่ไหม
ประเด็นคือเราทำเองสองคนกับลูกชายไอ้คนเนี่ยผัดกันทำไงพริกแกงตำเองกระเทียมเราทำเองเราไม่เคยซื้อตลาดแบบโรยหน้าแบบชาวบ้านเขาแล้วเราใช้ของไทยแท้ไงกระเทียมไทยกีบไทยตะไคร้ไทยหมดเพราะเรามีพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดไทยเขาจะมีของส่งให้เราของเราถ้าเกิดอย่างปลาในค้าง3 วันเราทิ้งเลยคือจริงๆแล้วก็ไม่อยากแนะนำนะแต่อร่อยทุกอย่าง รู้แต่คนชอบแต่กบทอดอะ signature เลยขายเดือนละเป็นตัน
โอ้
โอ้ยคุณมัน <coughs> ไม่ใหญ่ไปใช่ไหมเนี่ย
ใหญ่มาก
จานมันทำไมมโหระทึกขนาดนี้
คือเราไม่รู้ว่ามันใหญ่ขนาดนี้คุณดูทอดมันดิคุณดูชิ้นดิ
โอ้โหดูคุณดู โอ้โหใหญ่มากผมบอกคุณแล้วผมเตือนคุณแต่แรกแล้วว่าที่นี่จานใหญ่มากคุณก็สั่งเนี่ยไม่เป็นยับมันยัง
ไม่เป็นไรค่อยๆทานไปแต่อย่าบ่นอะไรเยอะ
โอ้ยมาแล้ว
มาอีกหนึ่งเมนูแล้วครับ
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับคุณอาร์ตคุณอาร์ตวางตรงนี้ได้เลยโอ้โหนี่
โอ้ใหญ่มากจานใหญ่แบบนี้นี่คือปลาหมอกี่ตัวคะเนี่ย
จานละ4ตัวครับ
โอ้ก็ที่เรียกว่าไม่ต้องปลาหมอคือมาทั้งโรงพยาบาลเลย
โอ้ย
เป็นฉู่ฉี่ปลาทั้งโรงพยาบาลเมื่อกี้คือผมตอนที่ผมเดินเข้ามาครับมันจะมีแบบเหมือนแบบเมนูมันจะมีการสับเปลี่ยนไปใช่ไหมมีเป็นกิมมิคเหมือนเป็นกระดานที่เขียนอยู่เนี่ยครับ
ครับ ใช่ครับ
อันนั้นคืออะไรครับเนี่ย
เพราะว่าวัตถุดิบในแต่ละวันเนี่ยครับเราได้มาไม่เหมือนกัน
ครับ
เราได้อะไรจากตลาดมาเราก็มาเขียนตรงนั้น
ค่ะ
อ๋อ
มันจะไม่มีเมนูอะไรที่ซ้ำทุกวัน
อ่า
อ๋อก็แล้วแต่วันเลย
แต่ก่อนถามถึงอาหารถามก่อนพี่แมวหายไปไหนคะ
ครับ
คุณพ่อตอนนี้ทำครัวอยู่ครับ
อ๋อคือคุณพ่อทำเองทุกเมนูเลยเหรอคะ
อ๋อ
ทุกๆเมนูครับ
เอาเป็นว่าถ้ามาที่ร้านเนี่ยครับเมนูที่ห้ามพลาดเลยยังไงก็ต้องสั่งเมนูอะไรครับเนี่ย
เป็น2เมนูครับ
ครับ
จะเป็นเมนูซูชิปลาหมอจานนี้
ครับ
ครับแล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือจะเป็นเมนูกบทอดจานนั้นครับ คือเราใช้กระเทียมไทยเบอร์ 2เรา
ครับ
อ่า
ใช้กบสด
ครับ
เราทอดจานต่อจานมันก็เลยออกมาประมาณนี้ครับลูกค้าชอบ
ค่ะ
งั้นขออนุญาตเข้าครัวต่อนะครับ
อ๋อได้เลยครับได้เลยครับผมไปช่วย
ได้เลยค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
คุณพ่อนะขอบคุ
ะ
ขอบคุณ
ณครับ
ไปช่วย
ครับ
คุณอาร์ต
พี่แมวไปช่วยพี่แมวโอ้ยเริ่มจากเมนูที่พี่อาร์ตบอกว่า
นี่ ครับ อ่ะเอาเลยเอาเลย
ห้ามพลาดเนาะ
โอ้มันกินไม่หมดแน่เลยคุณจอยเอ้ย
ฉู่ฉี่ปลาหมอคุณที่นี่
ครับ แต่จริงๆเหมาะกับการมาเป็นครอบครัวเหมือนกันนะเพราะจานแบบใหญ่จริงๆลองครับ
เขามีไซส์เดียวปะ คือไอ้ทั้งทีมมันกินไม่หมดเลยนะเนี่ย
เฮ้ย
เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะ
เฮ้ยอร่อยมากคุณจอย
รสชาติเป็นไง
คือปลาหมอเนื้อนุ่มมากเลยอ่ะแล้วก็ตัวฉู่ฉี่รสชาติเครื่องแกงแบบถึงเครื่องเลยอ่ะ
เฮ้ยจริงอ่ะ
อร่อยอร่อยมาก
เฮ้ยจะบอกว่าสมกับเป็นร้านอาหารป่าเนาะเพราะรสชาติเขาแบบจัดจ้านค่ะคือฉู่ฉี่แบบว่า
ครับ อืม
เฮ้ยเครื่องถึงมากทั้งสมุนไพรแล้วแบบความเผ็ดแซ่บอะทั้งที่ไม่ค่อยเคยกินปลาหมอนะเฮ้ยปลาหมอมันกินง่ายอะมันนุ่มแล้วไม่คาวเลยอะ
อืม อืม ครับ แล้วก็เมนูนี้นะครับทางร้านเขาแนะนำมาว่าก่อนจะทานนะครับให้ใส่พริกไทยดำป่นไร่ทิพย์ลงไปเพื่อเพิ่มความหอมแล้วก็ทำให้รสชาติเนี่ยอร่อยยิ่งขึ้นด้วย
โอ้จัดไปค่ะ
นี่ไปครับต้องไปแล้วโอ้โหนี่ โอ้โหคุณจอยครับโอ้โหนี่จัดเลยคุณจอย
ขอก่อนเลยนะคะ
ครับ เขาใช้กระเทียมอะไรนะฮะ
กระเทียมไทยเบอร์2ค่ะ
โอ้โหคุณนี่เป๊ะนะเรื่องข้อมูลคุณนี่แบบผมต้องยกให้จริง
เฮ้ย
เป็นไงฮะ
มันดีมากเลยอ่ะ จะบอกว่ากระเทียมเขาอะค่ะคือมันกรอบแล้วมีรสชาติแบบเค็มๆหวานๆอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
พอใส่พริกไทยดำลงไปค่ะมันจะแบบเพิ่มความหอมของพริกไทยดำแท้ขึ้นมาเลยอะ
โอ้โหหอมจริง
คือจะบอกว่า
ครับ
กระเทียมพริกไทยเกิดมาคู่กันอยู่แล้วมันคือเนื้อคู่
อือหือ อือหือใช่ฮะ
แล้วก็อีกหนึ่งเมนูนะคะที่
โอ้โหดี ดี
คุณอาเขาแนะนำว่าจะต้องใส่พริกไทยดำป่นเพิ่มก็คือ ไข่เจีย
อือหือ
วไข่เจียวหมูสับที่ฟูๆแบบนี้นะคะพอใส่พริกไทยดำเข้าไปกลิ่นมันหอมพริกไทยดำขึ้นมาเลยแล้วก็เพิ่มความเผ็ดขึ้นมาอีกนิดนึง
ครับ หอมเลย ครับ ครับไข่เจียวนี่เขาทอดยังไงให้มันฟูอย่างนี้ฮะ
คือจะบอกว่าถ้าเกิดไข่เจียวนะคะถ้าจะดีค่ะต้องเป็นไข่เป็ด
ครับ
ไข่เป็ดที่ไม่แช่เย็นเลยนะคะ
อืม อ๋อเหรอ
เวลาตีปั๊บมันจะขึ้นแล้วน้ำมันต้องร้อนค่ะถ้าอยากให้ฟูบางครั้งเขาก็จะแบบผ่านกระชอนผ่านกระชอนเพื่อให้มันฟู
ครับ อ่า อ๋อ ขอแอบขอลองสิ โอ้โหคุณเอ้ย
บ้าบอแค่ไข่เจียวก็อร่อยแล้ว
นี่ผมไม่ใส่ซอสอะไรเลยนะ
อีกหนึ่งเมนูที่อยากทานมากจริงๆ
อะไรฮะ
เป็นคนชอบกินผัดเผ็ด
อันนี้
ซี่โครงหมูผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดเมียน้อยคือเมียได้ทานน้อยแต่ผัวได้ทานเยอะ ผัวชอบกำลังเจริญอาหารมันเป็นซี่โครงหมูนะแต่ซี่โครงหมูเนี่ยเขาเอาไปสับไปหั่นจนมันละเอียดทานง่ายมากโอ้นี่หอมหอมใบยี่หร่ามาก
โอ้ได้กลิ่นจริงๆ
ใช่ป่ะโอ้โห แค่ผมตักขึ้นมานะ โอ้โหคนรอบข้างนี่จามกันระงมเลยนะ คือเครื่องมันโอ้ยคุณชอบมาก
เขาถึงเครื่องอ่ะ
ครับ
ทั้งใบยี่หร่า
อ่ะฮะ
ทั้งไอเนี่ยค่ะเม็ดพริกไทยสดอ่ะ แล้วก็แบบโอ๊ยเผ็ดเค็มดี
นี่เหรอ
อร่อยมากนะคะสั่งมาคะอันนี้
อันนี้คุณไปคุยกับโต๊ะอื่นซะแล้ว
มาต้มยำปลากดคังค่ะที่นี่เขาจะใช้แบบปลากดคังแบบไซส์ใหญ่ๆเลยนะคะ
ครับ ใหญ่จริงแวะมาทานกันได้นะครับก็คือร้านอยู่ในตลาดไทนะครับอยู่ในโซนตลาดต้นไม้นะครับชอบมากเพราะว่าเดินมาจะเห็นความร่มรื่นเลือกซื้อต้นไม้ได้อยู่ซอย
ค่ะ
4นะครับเข้ามาแต่แนะนำว่าคนเยอะมากเปิดปุ๊บคนเข้าเลยเพราะฉะนั้นควรจะรีบมาเนิ่นๆนะ
ค่ะ โอ้
ร้านนี้โหดี
หลานม่านะคะเป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องที่จอยประทับใจมากค่ะโดยเฉพาะตอนที่หลานไปอยู่กับอาม่านะคะก็อาจจะมีงอนกันบ้างตามความคิดของคนรุ่นใหม่กับรุ่นเก่านะคะแต่ว่าความสัมพันธ์เนี่ยค่อยๆพัฒนาขึ้นนะคะจนตอนสุดท้ายนะคะหลานรู้ว่าอาม่าเก็บเงินให้ตั้งแต่เด็กๆนะคะเป็นอะไรที่ประทับใจมากๆเลยล่ะค่ะการฝากเงินให้ลูกหลานในระยะยาวทำให้หมดกังวลคนข้างหลังสูญเสียไปแบบไม่เสียศูนย์เพราะชีวิตมีความไม่แน่นอนค่ะอีกหนึ่งแผนประกันชีวิตเพื่อผู้สูงอายุกับไทยประกันชีวิตสูงวัยไร้กังวลนะคะทำให้ลูกหลานมีเงินก้อนไม่ว่าจะเป็นกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุจากการเจ็บ ป่วยหรือสาเหตุอื่น หากเสียชีวิตจากอุบัติเหตุสาธารณะ รับเงินสูงสุด 1,200,000 บาท และเบี้ยประกันภัยที่ชำระมาแล้ว บวกเพิ่มอีก 10% ของเบี้ยดังกล่าว หรือเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ รับเงินสูงสุด 600,000 บาท และเบี้ยประกันภัยที่ชำระมาแล้ว บวกเพิ่มอีก 10% ของเบี้ยดังกล่าว หากเสียชีวิตจากการเจ็บป่วยหรือสาเหตุอื่น รับเงินสูงสุด 450,000 บาท รวมถึงเมื่ออยู่ครบสัญญาอายุ 90 ปี ก็รับเงินสูงสุด 450,000 บาทเช่นกันค่ะ เบี้ยประกันเริ่มต้นเพียงวันละ 8 บาท สามารถสมัครได้ตั้งแต่อายุ 50 จนถึง 75 ปี โดยไม่ต้องตรวจไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 022489145 ได้เลยค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัท WP Energy จำกัดมหาชน ผู้จำหน่าย World Gas เปรี้ยวปากเจอนี่ยังอยู่กันที่ย่านรังสิตค่ะ แต่เบรกนี้ขอชวนมาอัปเดตคาเฟ่น้องใหม่เอาใจ Coffee Lover มาดื่มกาแฟหอมๆ เอาใจสายคอนเทนต์ กับ architect เท่ๆ บอกเลยว่าปังสุดๆ ค่ะ
ร้านนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นคาเฟ่น้องใหม่เลยนะคะ ในย่านเรียบคลองรังสิตแห่งนี้เลยนะคะ กับร้าน Phuffle Cafe ค่ะ เป็นคาเฟ่สไตล์ loft ที่แบบเท่มากๆค่ะ จะบอกว่าข้างในสวยมาก คุณควรเข้าไปถ่ายข้างในนะมันดีมากคุณ
เอาจริงปะเนี่ย เออไปไปไปเชิญเชิญเชิญครับเชิญ อีกหนึ่งมุมไฮไลท์นะครับคือที่บริเวณชั้น2นี่คือว่าสิ่งที่เจ๋งมากๆของที่นี่คือว่าไฟที่เราเห็นเนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยตามไว้เลยนี่โอ้โหสายคอนเทนต์นี่เลือกได้เลยครับเราสามารถคุยกับที่ร้านได้เลยให้เขาจัดให้ตามแบบสไตล์ที่เราต้องการได้เลยนี่อันนี้ก็จะเป็นแนวขาวๆหรือว่าถ้าอยากเปลี่ยนเป็นสีอ่ะนี่เอาส้มๆนี่ออกแบบเหงาๆซึมๆนี่
มุมบันไดนี่แสงดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้ค่ะเขาเป็นกระจกแบบยาวขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีแสงส่องลงมาจะบอกว่ามุมนี้คือแบบว่าเท่มากๆเพราะเขาโล่งโปร่งแล้วก็สบายค่ะ ก็ถ่ายรูปสวยทั้งเช้าแล้วก็บ่ายเลยค่ะ
อันนี้เตรียมมาให้พวกผมป่ะครับเนี่ย
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณภูมิคุณเงียบ
โอ้ครับ
เรื่องของเม็ดกาแฟก็บอกว่าไม่ธรรมดาพิเศษมาก
ใช่เลยครับ
ยังไงคะ
มีกาแฟให้เลือกหลากหลายเลยครับ
นี่ไงมีมาให้ดมด้วยใช่ไหมอ่ะ
ลองดมใช่แล้วก็ให้
นี่
ขอลองดม
ทายก่อนก็ได้ครับว่า
ได้ค่ะมา
อันนี้อะไร
อ้าว
อุ้ยชัดมาก
ไก่
ไม่มีกลิ่นไก่กาแฟไม่มีกลิ่นไก่
อ้าวไม่มีไก่เหรอ คาราเมลอะ
ช็อกโกแลต
ใช่ครับตัวนี้เป็นช็อกโกแลตครับ
เฮ้ยผมไม่เชื่ออันอื่นผมต้องชนะ
อ่ะคุณอันที่สองอันที่
อ่ะลอง
อันที่สองลองครับ
สองอันที่สองอันที่สอง
อันที่สองอันที่สอง
คุณต้องคิดว่า sense ของการเป็นกาแฟอะ
มันคล้ายๆกันเลยวะ
โอ้ยต่างมาก
ถั่วอะ
floral
floral คืออะไรอ่ะ
มันจะมีความเปรี้ยว
ใช่ครับตัวนี้จะออก
ใช่ครับ
floral berry ครับ
เอ้ยเห็นไหม floral berry เห็นไหมไม่กลิ่นเปรี้ยว
มันมีดอกไม้ครับ
ใช่
ฮะ
floral เป็นกลิ่นดอกไม้
มีเปรี้ยว
อ๋อแล้ว
ดอกไม้
ใบไม้
ก็มันจะมีกลิ่นเปรี้ยว
ใช่
ใช่ครับเป็นเบอร์รี่สุดท้ายครับอันนี้ก็ชัดเหมือนกันครับพี่
คล้ายๆคือเบอร์รี่มันจะแบบเปรี้ยว สุดท้ายค่ะ อันนี้ค่ะ
เนี่ยพอพูดอย่างนี้ก็อ่ะกินยากแล้ว
อ่ะคุณ
อุ้ย
คุณไหมคุณไหม
มันต้องเป็นแบบอะไรที่มันแบบเหมือน
โอ้ชัดมากอุ้ย
รัมเหรอรัมอะไรอย่างงี้ป่ะใช่ป่ะ
อันนี้ถูกพี่
เฮ้ยเออทำไม
ลำเพราะว่ากลิ่นลำชัดมาก
เฮ้ยแปลกจัง เออโอ้โห
นี่ครับพี่
โอ
ขอบคุณค้รับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้แนะนำให้ยกดื่มครับ
ยกดื่ม
ซองครับยกดื่มอันนี้ยกดื่มได้เลยครับพี่
ยกดื่มเลย
ยกเลยนะ
อันนี้มีคำแนะนำไหมคะ
อันนี้ก็คนก่อนครับ
มีความแบบเค็มๆมันๆนะมันแบบหอมๆนะคุณเป็น
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นแบบ
ไงสตรอเบอรี่
feel แบบนมๆแล้วก็มีความเปรี้ยวหวานของสตรอเบอรี่แต่ว่าไม่ได้มีแค่แบบกาแฟแต่ว่าอาหารก็มีเยอะด้วย
อืม
ใช่ครับ
มีเมนูแนะนำเราสองคนค่ะ
ครับผม
อันนี้เป็นเมนูแซนด์วิชครับเป็นสะโพกหมูเอามาทำแล้วก็เป็นคลุกซอส
ครับ อืม
สไตล์จะออกเม็กซิกันหน่อยครับซอสก็ สไตล์แบบก็เม็กซิกันครับพี่ลองทานได้ดู
ครับ
หมูเขาอะค่ะคือรสชาตินุ่มมากเลยอะเขาก็มีความเข้มข้นของซอสคือแบบเปรี้ยวๆหวานๆแล้วแค่กระทั่งตัวขนมปังที่เขา
อืม อืม
grill มาก็เหมือนทาเนยมาแบบหอมๆอะ
อืม
ใช่ครับ
อร่อยมาก
โอ้แล้วขนมปังมันแบบมีความแบบเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรมีความกรอบๆผสมกับความนุ่มๆแบบกำลังดีเลยนะ
อืม
ทานกับเนื้อหมูเข้ากันมาก
อีกหนึ่งเมนูตรงหน้าจอยเลยค่ะ
โอ้โหนี่ดูดีครับ
อันนี้เป็นเมนูพาสต้าข้าวซอยแก้มวัวตุ๋นครับ
อ๋อ
แก้มวัวนี้ก็จะตุ๋นประมาณ48ชั่วโมงครับก็จะ
ครับ อือหือ
นุ่มครับแล้วก็อันนี้มามันเป็นการผสมผสาน
ครับ
อาหารไทยกับ
อืม
อิตาเลียนด้วยอันนี้ก็อยากให้ลองครับเพราะมันเข้ากัน
อ่า อืม
นี่บีบมะนาวไปแล้วด้วย
เรียบร้อยอุ๊ยอร่อยจะบอกว่าน้ำข้าวซอยเขารสชาติจัดจ้านเข้มข้นมากเส้นลวกกำลังดีแล้วก็แบบใส่พริกไปเผ็ดเปรี้ยวดีเลยอ่ะ
ครับ อืม อืม อืมโอ้โหมัน
ขอบคุณค่ะคุณเงียบ
โอ้ ขอบคุณนะครับโอ้คุณเยียบนี่
เออ
ตัวนี้เป็น green berry ครับอเมริกาโน่
ครับ
green berry อันนี้เป็นฮอนดูรัสเป็นลาเต้เย็นครับแนะนำเป็น
อ๋อจอยเป็น ลาเต้แบบกลิ่นลำใช่
ฮอนดูรัสเหรอ
ใช่ครับกลิ่นลำครับ
ไหมคะ
กินลำครับ
ตัวนี้ถ้าทานคู่กับนมจะหอม
อุ้ย เฮ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ
หุ้ยดีอ่ะพอมันมีความแบบ
ไอตัวนี้จะเบาๆเบาๆใช่ครับ
มีความเปรี้ยวๆขึ้นมานิดนึงแล้วดีเลยเนาะ โอ้
คือแบบกลิ่นเป็นลาเต้ที่มีกลิ่นลำแบบชัดมากๆเลยอ่ะอุ้ยชอบ
ใช่ครับ
โอ้โห
อ่ะ
ดีอ่ะอ่ะฝากร้านสักนิดนึงครับ
ร้าน Phuffle ครับอยู่บริเวณเลียบคลองรังสิตคลอง1ครับอยู่ฝั่งคลองครับ อยู่ติดถนนเลยครับไม่ต้องเข้าซอยครับเปิดทุกวันครับเวลา
ครับ
10 โมงหน้าบาร์จะปิดประมาณ 6:15 ครับแล้วก็อาหารจะปิด
ครับ
5:45 ครับ
ค่ะ
โอเค
มาทานกันได้ทั้งอาหารและเครื่องดื่มค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆค
อืมครับผม
ครับขอบคุณครับสวัสดี่
ขอบคุณนะครับ
ะ
ครับ
ขอบคุณครับอร่อยมากสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับลาไปก่อนเจอกันใหม่เสาร์หน้าครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ
โอ้โหมันดีจังเลยอ่ะ
โหรังสิตมันร้ายจริงๆร้ายเนาะ
อืม
สัปดาห์หน้าตามเปรี้ยวปากไปกิน 6 ร้านเด็ดสตรีทฟู้ดเยาวราชกับ9นพเก้าป่อเปี๊ยะเป็ดย่าง หอยแครงลวกก๋วยเตี๋ยวหลอด ไส้กรอกอีสานบอกเลยว่าฉ่ำเวอร์